โอเค ทุกคนคงจะสงสัยนะครับว่าผมจะมาพูดอะไรตอนต้นคลิป คือผมอะอัดคลิปไว้ พากย์เสียงอะไรเรียบร้อยแล้วเว้ย แล้วผมอะลืมอัดเสียงนะทุกคน คือผมถ่ายแค่คลิปไว้ แต่ผมลืมอัดเสียง แต่ผมก็จะมาเปิดคลิปให้ทุกคนดูนะครับ มาหน่อย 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 โอเคใช้สูตรแล้วนะ โอ้ ม่วงมา เฮ้ย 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 หิน ทั้งหินพัฒนาทั้ง โอ้โหเหี้ย เฮ้ย แบบนี้มีสิทธิ์ได้ลุ้น ออฟสองนะครับ มานะครับ เรามาเปิดกันต่อ ว่าน่าจะการันตีนะ มันหลอกให้เราดีใจหรือเปล่า เฮ้ย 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 โอเคเลย โอเคเลย รับของเลย รับของเลย การันตีครับ ไม่การันตีครับ ไม่การันตี โอเคนะครับ ผมจะมาอัพแล้วนะ กดไปเลย แถวแรก แถวที่สอง แล้วก็แถวที่สามไป มาครับทุกคน ตื่นเต้น ไอ้เหี้ย เอาจะปลุกตื่นแล้ว รอมาตั้งนาน กดไปเลยนะ มาแล้ว มาแล้ว จิกกี้ อะไรปืนใหญ่ถล่มดาว จิกกี้ เหี้ยอย่างมากอ่ะ เออ เหี้ยกูได้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นโบลอส ยู อาร์ นะครับ แล้วผมจะไปอัพให้ดูนะครับ โอเคนะครับ เรามาใส่โบลอสนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาใส่แทนไอ้นก นกอะไรกระจอกกระจอกเนี่ยครับ ตัวประกอบช่างมันนะครับ ก็เราใส่ไปแล้วนะครับ ไอ้เชี่ย ก็พลังเดิมๆ น่าจะอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ โอเคนะครับ เรามาอัพกันเลยนะ คืออุปกรณ์ผมมีอยู่นะ เอ้ย แต่ผมอัพ เริ่มข้ามไปอัพดาวก่อนดีกว่า โอเคนะครับ นี่เรากดไปที่ปลุกตื่นนะ เราได้มาสี่สิบเศษนะ เราจะอัพไปเลย โอเค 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 ปลดขีดจำกัด ตอนนี้โบลอสผมก็สามดาวเป็นที่เรียบร้อย ก็เศษอาจจะได้มาน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าผมได้ก่อนการันตี โอเค มีเท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่านั้นแหละ มากันที่ปลุกตื่นนะครับ ตอนนี้ก็ กดรับเศษไปก่อน โอเค ได้แปดเศษนะ แต่ผมขอเอาเศษเพิ่มอีกนิดนึง อีกสองเศษ โอเคนะครับ ก็เรามาดูที่ปลุกตื่นนะ ก็กดอัพไปเลย ผมดองไว้เยอะ กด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  พลังเพิ่มมาเยอะอยู่ ก็ดาวม่วงเราน่าจะได้แค่ดาวแรกนะ วันนี้เรา วันนี้ถ้าเราไปฟาร์มอีกก็น่าจะได้ประมาณสองดาวนะครับ ดาวม่วงสองดาวตั้งแต่วันแรก โอเค ปลดล็อกไป อัพเรื่อยๆครับ ของผมเยอะ ดองมาเป็นปี กดเลย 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 โอเคครับ จริงด้วยขาดเศษม่วง แล้วมาเปิดแผนทักษะกันต่อนะ ก็ได้รับชิ้นส่วน เพื่อเอาชิ้นส่วนนะ ก็เรามียี่สิบอัน โอเค อัพไปก่อนนะ มีอะไรก็อัพไปก่อน
จะถึงห้าแสนกับเขาไหมเนี่ยวันเนี้ย โอเคนะครับ ต่อไปเราจะมารับเครื่องดื่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับโบลอสนะ ก็เราจะมาย่อย เออผมคิดว่าผมน่าจะควรย่อยซูเปอร์ดาร์กชายไม่ก็หน้ากากหวานนะ ก็
หรือดาร์กชายดี เอาหน้ากากหวานดีกว่าครับ ก็พร้อมแล้วเรามาย่อยกันเลย ห้าสิบบาท ห้าสิบเพชร โหเหี้ย โอ้ไม่ ลาก่อนหน้ากากหวาน โอเคครับ เรามาอัพโบลอสกันต่อ โอเคนะครับ ตอนนี้มันก็ตันอยู่ตรงจุดนี้แหละ แต่ไม่ใช่ปัญหานะ ผมเอามาต่อยได้ โอเค โห รอบเดียวได้เลย โอเค อัพต่อครับ เอ่อ ดูเหมือนมันจะตันติดตรงนี้อีกนะ ก็ ไม่ ไม่ใช่ปัญหานะ เพราะผมมีเครื่องดื่ม อี พี เยอะอยู่ แล้วก็ผ่านด่านไปเลยนะ โอเค แล้วได้สิบสาม อันนี้ไม่รู้ว่าจะพอไหมนะ ก็กดกดไปเถอะ น่าจะพอแหละ ถอยไป โอเคพอดีนะครับ ก็เรามากด เรามากดอัพต่อเลย โอเค น่าจะ น่าจะสุดประมาณนี้นะ ก็ผม ก็เครื่องดื่ม อี เอ็กซ์ พี ผมหมดแล้ว งั้นเราข้ามมาอัพที่ skill กันต่อนะ ก็กดกดไปเลย อันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ ก็ข้ามข้ามไปเถอะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงเลเวลที่สิบแล้วนะ ก็นั่งกดจนมือหงิก โอเคครับ เราจะทำอะไรต่อดีวะ เอิ่ม โอเค มาที่การ์ดนะ ก็ผมได้เตรียมเซตอาวุธเฉพาะไว้อยู่นะครับ
เอ่อ ตอนนี้ผมยังเลือกไม่ถูกเลยครับ ระหว่างโบลอสสายโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์กับโบลอสสาย เอช พี กับ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะ ผมเคยลองไปถามคนในกลุ่มดูนะครับ บางคนเขาก็บอกว่าโจมตีมันดีกว่า หรือบางคนมันก็บอกว่า เอช พี มันดีกว่า
คือ แต่ทีมผมมีสายโจมตีแล้วดิ ผมก็น่าจะใส่เป็นสาย เอช พี นะ ก็ ไหนวะ สาย เอช พี อยู่กับ กับใครวะ อ่า แป๊บนึงนะ แป๊บนึง อยู่กับ โอเคนะ ก็น่าจะอยู่กับ อ๋อ โอ้นี่ไง อยู่กับพี่ดำของเรานะ ก็ นี่นะครับ เป็นเซตที่ผมเตรียมไว้ มันอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปนะ แต่ผมก็ไม่มีเซตแล้ว โอเค เรามาใส่กันนะ เอช พี โอเค เอช พี โอเค เอช พี กับบล็อกนะ ก็มันไม่ดีอะไรเลย แต่ผมก็จะใส่ อ่า เอช พี เอช พี โอเค โอเค เรามาอัพกันนะ ก็ไม่ ไม่ของทั้งหมดมีดีอยู่ชิ้นเดียวก็คือของม่วงนะ ก็ผมมีการ์ดอัพดาวเหลือ ผมจะอัพละ นี่นะ ก็กดไปอีกอัน กดอีกอันได้ไหม ไม่ดีกว่า เอาเป็นตรงนี้แหละ ไม่ได้นาฬิกามาปลุกอะไรตอนนี้ คือทุกคนไม่ต้องตกใจเสียงผมนะ เพราะว่าผมยังไม่ได้นอน ก็ ก็มารอไอ้เฮียโบลอนนี่แหละ เออ โอเคนะครับ เราจะมาอัพตาฮีโร่นะ ก็มีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมด ไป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  โอ้โห โอ้โห โอเค ตอนนี้มันตันแล้วนะ เป็นแปดสิบหก เหลือตาระดับมังกรนะ ก็อัพไปเลย โอ้ โอเคนะครับ ตันเรียบร้อย เรามาอัพดาวต่อ โอเคนะครับ ก็เรามาดูที่การ์ดปั๊มนะ ก็ผมได้เตรียมไว้ให้แล้วนะสำหรับโบลอส แต่ผมไม่ได้อัพเลยเลยอ่ะ ก็มีแต่โจมตีโจมตี ตอนแรกผมจะเอาเป็นโจมตีนะ แต่ผมได้เปลี่ยนเป็น เอช พี แล้ว คือผมเอาไงดี ผมจะถอดดีไหม หรือใส่อันใหม่เลย เราลองถอดมาทดลองดูก็ได้ โอเค มาดีเล่น โอ้ป้องกันไม่เป็นไรไม่เป็นไร พลัง เอช พี โอเคนะครับก็เราจะมาถอดนะ อัพดาวดีไหม เยี่ยขี้มูก โอเคนะครับเราจะมาใส่ให้โบลอส อันนี้นะ ใส่เข้าไป โอเค โอเค โอเคเราจะมาใส่ให้โบลอสทั้งหมดเลยนะ อ๋ออยู่ไหนวะอันนี้ เป็น เอช พี แล้วกัน อันนี้จะเป็น เอช พี ดิเอาเป็น เอช พี แล้วกัน โจมตีแถวเดียว โอเคครับตอนนี้ค่าพลังก็สี่แสนสองหมื่น เอาเราจะทำอะไรต่อดีวะ ไอ้เหี้ย น่าจะต้องสองดาวนะ
อ่างั้นผมขอตัวไปอัพเจ้าโบลอสก่อนนะครับว่า พลังมันจะขึ้นห้าแสนได้ไหมก็ ผมขออนุญาตไปอัพตัวก่อนนะครับก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่โบลอสผมพลังใกล้ห้าแสน โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มมาแล้วนะครับแล้วผมก็ได้ไปอาบน้ำกินข้าวอะไรมาเสร็จเรียบร้อยกันหมดแล้วครับตอนนี้ค่าพลังของโบลอสก็น่าจะประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับก็ผมมีสิ่งนี้โบลอสของผมน่าจะขึ้นห้าแสนได้นะ นั่นก็คือแผ่นทักษะ โอเค
มากันที่แผ่นแรกนะผมจะใส่เป็นแผ่นคมดาบนะ ก็โอเคนะครับพลังขึ้นมาห้าแสน
เราสามารถบรรลุเป้าหมายของวันนี้ได้แล้วนะครับ โอเคมาต่อกันที่แผ่นที่สองนะก็ผมได้เตรียมไว้นั่นคือแผ่นอลมานนะก็ใส่ไปเลยนะ พลังขึ้นมา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะก็ เกินบรรลุเป้าหมายไปที่เรียบร้อยนะครับก็ ก็วันแรกนะก็แบบนี้แหละเออเอาอะไรมาก แล้วกูจะก้อเยอะทำไมวะ โอเคนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าในลานประลอง พี พี เนี่ยโบลอสของผมจะไหวหรือเปล่า ก็ ตอนแรกมีซุยริวก็ไหวอยู่แล้วนะครับก็มีโบลอสมาน่าจะช่วยได้อีกแรงนะ โอเคผมขอดูตัวก่อนนะครับว่าคนไหนไหวกับผมหรือเปล่าก็ กูก็อีกแล้วไอ้เหี้ยอันนี้ก็เป็น พวก จี โฟร์ นะก็ผมไม่น่าไหวนะผมขอเปลี่ยน โอเคอันนี้น่าจะไหวนะ แป๊บนึงแป๊บนึง ผมน่าจะไหวกับคนนี้นะ เขามีโบลอสกับโซนิก โอเคนะครับโอ้โหหกสิบเพชร เพื่อทุกคนผมซื้อได้นะไปเริ่มมาเลย โอเค โอเคนะครับเปิดมาเป็นฝ่ายเขาได้ทำการเปิดก่อนนะก็โซนิกได้ boost damage ให้กับโบลอส ได้ทำการฝังสี่เงาเข้ามาโดนซุยริวของผมเต็มๆนะครับแต่ซุยริวบอกผม โอ้เจ็บคันๆแสบๆและตอนนี้เกลวินได้ลูกเตะวายุสลาตันเข้าไปนะครับก็โดน stun สองนะครับระหว่างวิสคิงซุยริวเข้าไปซ้ำต่อ
แล้วปล่อยหมัดจากกาโร่ไปนะ โอเค ตุ้มตุ้มตุ้มโห สี่สิบแปดล้าน หายไปสองนะ ก็โบลอสได้ระเบิดถล่มดาวเข้ามานะ น่าจะประมาณห้า ห้าแสน โอ้โห โคตรเบาอะ กาโร่ผมแรงกว่าเยอะ และตอนนี้โบลอสฝั่งเขาได้ระเบิดถล่มดาวต่อไป สิบสองล้าน โอ้โห แรงจัด และตอนนี้เกวินกับฟินิกซ์ผมไม่เหลือรอดแล้วครับ ตอนนี้ซุยริวปล่อยหมัดมังกรเหินนภาไปนะครับ ดังไดคือโย ไปนะครับ ห้าล้าน โอเค เกาต่ออีก สิบสามล้าน แตกหมดนะครับ เหลือโบลอสตัวเดียว ปืนใหญ่ถล่มดาวจากโบลอสผมจะเป็นการเก็บโบลอสได้หรือไม่ อุ๊ย ยังไม่ได้นะครับ โบลอสเขาอึดจริง แล้วซอมบี้แมนเกิดขึ้นมา กาโร่เฉาะหัวเข้าไป และตอนนี้ฟินิกแมนหงลูกไฟวิวิหกเพลิงบรรลัยกัน จากกายหงิดเข้าไปนะครับ ก็เผาแถวหลังไป โบลอสบอกเจ็บๆคัน แล้วกาโร่เฉาะหัวไป แล้วซอมบี้แมนฝั่งผมยิงไป และตอนนี้เอ่อ มันชื่ออะไรวะ อ๋อ บาคุซัน ได้ทำการเกิดเข้ามานะครับ แล้วเมื่อกี้โบลอสจากฝั่งเขาเพิ่งระเบิดถล่มดาวไป แล้วซุยริวผมเกาต่อ แล้วกาโร่เฉาะหัวแตก แล้วปล่อยหมัดจากกาโร่นะครับ ยี่สิบแปดล้าน โห เอ็ม วี พี ไปเลยอะกาโร่ โอเคนะครับ สำหรับใครที่ ดูจนจบแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าคอมันช่วยเสริมแรงได้แค่ไหนนะครับ ปกติซุยริวของผมเป็นตัวที่แรงอยู่แล้วนะ แต่ว่า เพิ่มโบลอสมาทำให้มันไม่ตายมันอึดนะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากได้อยากสุ่มตัวนี้ทำใจอยู่ก็ สุ่มเลยนะครับ ก็มันเป็นคอหลักด้วยอะติดเมตายาวๆด้วย ก็ ผมเอามาให้ดูแค่นี้นะ ก็ กูจะก้อเหี้ยอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ยหัวร้อนแล้ว เออสำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมานะ ก็ช่วงนี้ผมก็รอเจ้าตัวเหี้ยนี่แหละ ก็ผมเลยไม่ได้ลงคลิปอะไร ตอนนี้ผมจะกลับมาลงคลิปแล้วก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ ก็ผมไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกัน see you again.